สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ใน อี พี สอง ตอนนี้ก็ฟักทองเฮา ล็อตใหม่ เฮาก็ได้เจ็ดมือแล้ว เริ่มทยอยปลูกละ อี พี นี้ก็ที่ปลูก ปลูกบ่ใหญ่ ก็จะเริ่มเห็นใบที่สาม น้อยๆขึ้นมาก็จะเอาไปปลูกรดเพราะว่า เท่าที่สังเกตเบิ่ง ปลูกแต่น้อย การเจริญเติบโตสิดีก็ ก็ตอนตอนที่เห็นใบที่สามออกมาใบที่สามจะเริ่มใบใหญ่ ใบน้อยใบน้อยสิได้ผลดีก็ การเจริญเติบโตที่ได้ได้ดีก็ ส่วน ส่วนที่มันออกมาใหม่ๆ เมล็ด ตัวนี้ที่ยังบ่ทันออกเข้ากับที่มาซอย ซอยดึงออกให้เขา ให้เขาผลิใบออกเร็วๆ เพราะว่าบางบางต้น บางต้นที่มันออกบ่ได้มันก็ติดแห้งติด อยู่ในอันใบของมัน เฮ็ดให้ จะเริ่มเติบโตซ่า ก็จะเริ่มทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ก็เริ่มปลูกไปมื้อนี้ได้สองถาด ถาดที่สามก็ กำลังจะเอาขึ้นไปปลูกตอนเช้ากับตอนแลง เอาจากน้อยอีผ้าขึ้นไปเบิ่ง อี พี แรกที่เบิ่งที่เฮา ปลูกไปแล้วว่าสิงามส่ำใด นี่ครับนี่คือ อี พี แรก ตอนที่เฮาลงดินไปได้ ตอนนี้ได้สิบสามมื้อ ก็ ต้นน้อยต้นใหญ่ ก็เริ่มเห็นใบที่สี่ที่หาเขามาแล้ว ก็ กำลังสีล่มพุ่ม ก็ที่ เริ่มสวยงามแล้ว นี่คือข้างบน ล็อตที่สองนี่ปลูกได้ ปลูกได้จักล็อก หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแถวครึ่ง ส่วนล็อกนี่ก็จะเป็นล็อตที่สอง กับ ล็อกทั้งเทิง ล็อกเทิงก็ที่ปลูกพร้อมกัน กับล็อตนี้เพราะว่า เมล็ด ที่เฮาเพาะไว้ สามซ่องสามซ่อง ล็อตนี้ตกอยู่สามพันสาม สามพันสามร้อยหลุม ส่วนที่ล็อตแรกสามซ่องคือกันตกอยู่สองพันเจ็ด เพราะว่าเม็ดเม็ดมันใหญ่มันบ่คือกัน เม็ดหน่อยเม็ดใหญ่บ่คือกันแต่ว่าเขาเอาน้ำหนัก ก็จะประมาณนี้ ต้นใหญ่ต้นน้อยส่วนข้างบนนี้ มันเป็นป่า มันก็เลยทรงงามกว่าด้านล่างด้านล่างมันเป็น เป็นไร่นาเก่า ก็เลย อาจจะใหญ่ซ่าแน่จักหน่อย เริ่มเห็นความเขียวของแถวของแนวแล้ว กำลังจะสวยเลย ส่วนมะพร้าวเราก็ ล็อกนี่ก็จะเอาลิ้นจี่มาใส่ เพราะว่าสิบ่ปลูกเสริม สิเอาต้นไม้ผลมาใส่ละบัดนี้ บรรยากาศยามแลง นอนไร่นอนนา ทำไร่ทำสวน หลังจากที่ลงไปนอนนาปังอยู่เกือบเดือน ยังเว้นขึ้นมาเฮ็ดสวน ยามกลางคืนลงไปนอนเฝ้านกเป็ด เพราะว่านกเป็ดบ่เฝ้าบ่ได้นก ลงกินข้าวเบิด เริ่มจะสวยแล้ว มื้ออื่นก็สิเริ่มทยอยเอามาปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าสิเสร็จ ส่วนล็อต ล็อตนั้น ยังเอาฟืนบ่ทันได้แล้วอยู่ ก็สิพยายามเอาฟืนแล้วก็สิเอามาอีก จัก สามซอง หรือว่าหกซอง เอาที่ปลูกให้มันเป็นอีกล็อกหนึ่ง จังสิได้ บ่ขาด ระยะ ที่ปลูกให้ต่อเนื่อง ส่วนล็อตที่สามก็สิ ทิมกันจักประมาณ จัก สามอาทิตย์ประมาณนี้ ว่า ให้มันทิมช่วงกันแน่จักหน่อย นี่คือ ล็อกแรก ล็อกแรกก็ ความงามก็ที่บ่ทอล็อกที่สอง เพราะล็อกนี่ สิเป็นหน้า หน้าเก่า มันก็ที่ความงามก็ที่บ่ทอล็อกแรก เอา มื้ออื่นจังมาเบิ่งกันว่า สิปลูกได้หน่อยได้หลายส่ำใดบัดนี้ จังใดกะ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆก็ ขอคำแนะนำหน่อยเด้อครับเด้อ ว่า เฮาก็เป็น มือใหม่ในการปลูกฟักทอง ผู้ใดเคยปลูกแล้วก็ ขอคำแนะนำดีๆนะ ว่า มีเฮาก็มือใหม่ ถือว่าใหม่ใน วงการพุ่นละ เอา ไปเบิ่งต่อไปบัดนี้ เช้าวันใหม่ วันนี้เราก็เริ่มปลูกกันอีกละ นี่คือ เบี้ย เบี้ยของเขาสวยงามมาก อันนี้ ตอนผสมดินเฮาสิใส่ขี้เป็ดเข้าไปนำ ก็จะ รู้สึกว่า สิสวยสวยงามมาก เพราะว่ามีแต่ต้นใหญ่ๆมุกๆก็เริ่ม ทยอยปลูกตอนเช้ามื้อนี้คิดว่า น่าจะปลูก ให้ได้หลายที่สุด เพราะว่า เวลาก็บ่หลายปานใดเฮา ทั้งสิได้เอาฟืนเอาหยังออกอีก ก็สิพยายามปลูก ซุ่มงามๆ ให้แล้วมื้อนี้ เอาติดตามรับชมไปเรื่อยๆ มื้อนี้ มีแบบแม่บ้านกับลูกสาวมาปลูกซอยยามมื้อเช้า ว่าเฮาสิปลูกยามมื้อเช้ากับตอนแลงๆมันจั่งบ่ร้อน มื้อนี้ก็สิได้ ทยอยปลูก ล็อกทั้งเทิงอีก สวัสดีครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ปลูกเสร็จแล้ว สำหรับแปลงที่สอง และก็แปลงที่สาม ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ชุดนี้ สามพันสามร้อยหลุม ปลูกเสร็จแล้ว เพิ่งจะปลูกเสร็จเมื่อวานนี้ ครับ กำลังแตกยอดแตกใบ ต่อจากนี้ก็จะได้เอา ปุ๋ย เอาฝุ่น ขี้หมูมาใส่ เพราะว่า ช่วงนี้ เริ่มเห็นใบที่สี่มาละ แต่ปุ๋ยเขากินตะหน่อย จะได้งามทัน สุดแหลก เพราะว่า ปลูกห่างกันประมาณสิบกว่ามือ โอ้ ลมพัดสายยาง ลมพัดสายยางนี่จากแนวเบิด แต่ค่อยมาจัดสายยางใหม่เพราะว่า ช่วงนี้ เขาข่าวว่าฝนสิตก ลม มาแห้ง ลมแห้งหลาย มาพัดสายยางออกจาก แนวเบิดเลย เพราะว่าสายยางมัน บ่มีน้ำอยู่ในมันเบา แต่ที่ได้คอยมา เลาะเบิ่ง มาจัด แถวจัดแนวต้นใดบ่ถูกก็เฮาก็จะได้อวยน้ำใส่ สำหรับมือใหม่ ที่ปลูกฟักทอง เป็นปีแรก เฮาเสียวพืชอายุสั้นใส่ก่อนหลังจากที่ เฮาว่าสิลงสวน ผลไม้ ตอนนี้ก็ ความพร้อมก็ยังบ่ทันได้มี ก็เลยเอาพืชอายุสั้นมาปลูกลงก่อน นี่เป็นแปลงที่สาม ก็กำลังจะเริ่มเติบโต ช่วงนี้ก็ดินพ่น ดินพ่นนี่จะงามกว่าหมู่ เท่าที่ สังเกตเบิ่ง เพราะว่า ธาตุอาหารหลาย ก็อาจสิบ่ตรงบ่หยังแน่เพราะว่า เฮา บ่มีเวลาหลายเพราะว่าฟักทองที่เฮากาไว้ใหญ่ ใหญ่เร็วก็เลย บ่ได้ดึงแนวให้มันตรงๆดีๆ แต่ว่าถือเป็นประสบการณ์ ตอนนี้ก็ เขาข่าวว่าฝนสิตก วานนี้ก็ตกทั้งอำเภอ แต่ว่าอยู่นี่บ่ตก จังใดก็คอย คอยอยากให้ตกอยู่ฝนเพราะว่าแรงซะเหลือเกิน นี่ก็จะเป็นมะพร้าว ของเรา เพราะว่าใส่สายน้ำหยดแล้ว ปีนี้ รู้สึกว่าไข่แน่ ชุ่มชื้นอยู่ ถอดยอดขึ้นหลาย ส่วนล็อกนี่ก็ ตายตายตายหลาย เพราะว่า ช่วง แรกๆหันเฮาบ่ได้เอาน้ำหยดใส่ บ่มีให้เวลาเฮ็ด เฮาก็เลยบ่ได้นั่นมันก็เลยตายช่วงนี้ แต่ว่าช่วงข้างเทิงพุ่นไข่อยู่ ข้างเทิงพูนขึ้นไปอ้อมหน้าเลย ซุ่มนั่นไข่อยู่ ส่วนที่ ตายนี่ ก็สิเอาลิ้นจีมาลงเสริม ล็อกนี่ก็ที่ บ่เอามะพร้าวมาใส่ละ ต้นที่ตายไปก็สิเอา ลิ้นจีมาปลูกเสริมเลย ซุ่มที่ตายเอาไม้ผลมา ส่วนข้างเทิง นี่ก็ที่เอา ทุเรียนมาทดลองเบิ่งจาก สามสิบ สามสิบต้น ผลสิมานี่สิเอาทุเรียนมาลองเบิ่ง มีเวลาก็สิได้ยกคู่ยกหยังขึ้นไว้ นี่ก็ เป็นภาพข้างบน กำลังงาม ช่วงนี้ปลูกได้สามมือละ กำลังติดเลย ปลูกแต่น้อยๆดีเด้อครับเด้อ ปลูกแต่ได้ สองใบใบใบที่สามพึ่งกำลังออกมานี่ รู้สึกว่า ติดเร็ว <coughs> นี่ก็จะเป็น ภาพ ข้างบน ก็ น้ำก็ จักสิพอบ่พอปีนี้เพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้สั่งแผงโซลาร์เซลล์มาติดอีก ติดอีกสี่แผง เพราะว่า เวลาเฮาเอาน้ำขึ้นมานี่ เฮาสิได้หยุดซับเมิดไว้บาดนี้สิให้ซับเมิด ทำงานอยู่ตลอดแล้วก็ สิเอาปั๊มห้อยโข่งตัวนี้ดึงขึ้นมาพี่ เพื่อสิบ่ได้ให้น้ำขาด เอา ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับ